ค่ะวิธีติดลูกตาก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะนำกาวยูฮูนะคะ ไปติดตรงกลางของลูกตาเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปติดเข้ากับเจ้า หน้าของเจ้าโดเรมอนของเรานะคะแบบนี้นะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ จัดตกแต่งนิดนึงนะ แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เย็บ โดยไหมที่เราเหลือไว้นะคะเย็บเนาโดยรอบเหมือนเดิมเหมือนที่ใจทำให้ดูเมื่อกี้นะคะอาจจะไม่ต้องเนาโดยรอบทั้งหมดก็ได้นะคะเพราะว่าเราก็มีกาวเนี่ยช่วยยึดติดงานของเราอยู่แล้วนะคะส่วนหนึ่งเนาะ ใจเย็บเสร็จแล้วติดแหลเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งข้างนะคะ เย็บขอบเรียบร้อยติดกาวเรียบร้อยนะคะเหลืออีกหนึ่งข้างนะ อันนี้เป็น ส่วนของที่ไหมที่ไส้เหลือจากเย็บลูกตาเมื่อกี้แล้วไส้ก็สอดไหมลงมาตรงนี้นะคะให้มันมาโผล่ตรงนี้แล้วก็ตัดทิ้งเพื่อให้มันแน่นนะคะเย็บจนแน่นเลย แบบนี้นะ ตาอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะคะร้อยไหมปลายไหมที่เหลือเข้ากับเข็มนะคะแล้วก็เย็บโดยการวิธีการเนานะคะลงในช่อง ของขอบ ชิ้นงานของเรานะคะ แบบนี้นะแล้วก็ ทะลุมาอีกหลักอีกฝั่งอีกด้านหนึ่งนะคะอีกหลักหนึ่งนะคะแบบนี้นะ นี่นะคะ เนาแบบนี้ลงไปนะคะ เรื่อยๆนะคะ ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆทำวิธีแบบนี้นะคะจะไม่เห็นรอยเย็บเลยนะ อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ก็ จะเนียนอะ ไซก็ใช้เทคนิคนี้นะคะเวลาไซทำ นี่นะคะ คือถ้าเกิดเราเย็บเนี่ยพยายามเย็บให้ตรงกับรอยไหม นะคะถ้าไหมขวางเราก็เย็บตามแนวขวางอย่างเงี้ยนะคะถ้าไหมแนวตรงเราก็เย็บตามแนวตรงคือถ้าไหมไปทางไหนเราเย็บตามแนวมันนะคะ ไหมที่เราเย็บเนี่ยมันก็จะไปกลืนกับไหม กับไหมที่มันเป็นแนวอยู่นะคะแบบนี้ นะคะก็จะได้ตาโดเรมอนแบบนี้นะคะส่วนที่เหลือเราก็ ตัดทิ้งไปนะคะไม่ได้ใช้ นี่แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ พอจะเห็นเป็นรูปร่างบ้างหรือยังเอ่ยนะคะ ก็เดี๋ยวมาตกแต่งในส่วนถัดไปกันเนาะค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำส่วนจมูกกันนะคะ จมูกเราจะใช้ไหมสีแดงแค่เส้นเดียวนะคะ ส่วนเข็มก็ใช้สักเบอร์ 2ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าตามแพทเทิร์นก็คือทำไหมเป็นวงกลมแบบนี้ เป็นห่วงวงกลมแบบนี้เพื่อจะขึ้นต้นแบบก้นหอยนะคะ แล้วก็ถัก X นะคะ ทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ แบบนี้นะ พอถัก X 6 ครั้งแล้วได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดึงไหมให้แน่นนะคะ จนเป็นแบบนี้นะ แล้วก็หาไหมคนละสีมาขัดไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักต่อในแถวที่2นะคะ โดยการถัก X ทั้งหมด 6 ครั้งนะ แบบนี้นะคะ ถักไปให้รอบให้ครบทั้ง 6 ครั้งเลยนะ พอถักครบ 6 ครั้งแล้วได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆปิดชิ้นงานด้วย C เหมือนเดิมนะคะ นำเข็มไปถักในหลักถัดไปของแถวถัดไปนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ให้เหลือปลายไหมไว้สักประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ ตัดทิ้งนะคะ แบบนี้นะ ส่วนไหมที่เราคั่นไว้ก็ดึงออกได้เลยนะคะ แบบนี้นะ ด้านในนะคะ ก็ตัดไหมอันนี้ทิ้งได้เลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้กาวยูฮูนะคะ ช่วยในการยึดติดนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็เอาไปติดไว้ตรงบริเวณกึ่งกลางระหว่างลูกตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไหมที่เราเหลือไว้นะคะ เย็บให้ติดโดยรอบนะคะ เพื่อจะได้แน่นยิ่งขึ้นนะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ได้ตาได้หน้าได้จมูกแล้วนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาตกแต่งหนวดแล้วก็ปากแล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะ ตามหน้าตาของเจ้าโดเรมอนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาเย็บลูกตาติดก็เกือบเสร็จแล้วล่ะค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำหนวดให้เจ้าโดเรมอนของเรากันนะคะ ก็ใช้วิธีเดิมเลยนะ ตรงกลางมันอาจจะแน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีกาวเนาะ แบบนี้นะ ไหมนี่ก็คือเราไม่ต้องตัดปลายไหมนะคะ เอาไหมจาก ตัวในกลุ่มเลยนะคะ แล้วก็กะระยะความยาวเอานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตวัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่ต้องถึงตรงกลางนะ แค่ประมาณบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ เย็บหนวดที่2นะคะ มันมี3หนวดเนาะโดเรมอนอะนะคะ ก็เย็บไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง2ฝั่ง ฝั่งละ3หนวดนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ นี่ได้หนวดแรกแล้วเห็นไหม เย็บไปทั้งหมด3หนวดนะคะ ทั้ง2ฝั่งเลยนะ พอทำหนวดออกมาแล้วทั้ง2ด้านนะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เพื่อนก็อาจจะ ดัดตกแต่งนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เจ้าโดเรมอนของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ลูกตานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ลูกปัดนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ โดเรมอน แบบนี้แล้วนะคะ ก็เหลือแค่เรามาติดตาสองข้างนะคะ การติดตาเราจะใช้ ใช้เป็นผ้าสักหลาดตัดเป็นชิ้นเล็กๆ2ชิ้นแบบนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นลูกปัดก็ได้นะ ลูกปัดสีดำเย็บติดเป็นตานะคะ ก็เอา ผ้าสักหลาดนะคะ มาติดกาวนะคะ แล้วก็ติด ไปที่ลูกตาของเจ้าโดเรมอนตรงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ทำเหมือนกันสองข้างเลยนะ ก็เป็นอันสำเร็จนะคะ แบบนี้นะ ก็ตกแต่งหน้าตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เหลือทำห่วงนะคะ ใส่ด้านในแล้วก็ ทำห่วงใส่พวงกุญแจไว้ด้านในแบบนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวไปทำต่อกันเลย ค่ะ อันดับต่อไปเราก็จะมาทำ สายคล้องห่วงนะคะ โดยการถักโซ่นะคะ แบบนี้นะ วิธีการถักโซ่ไซก็เคยทำคลิปลงไว้ให้แล้วนะคะ เพื่อนๆลองไล่ดูข้างล่างโพสต์ล่างๆนะคะ ถักให้ความยาวพอประมาณนะคะ หรือว่าจะทำตามแพทเทิร์นที่ไซลงไว้ก็ได้นะคะ ถักแบบนี้นะคะ ถักเป็นโซ่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ไซก็ถักครบแล้วนะคะ จำนวน 50 โซ่นะคะ ได้แบบนี้นะ พอถักเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆหาพวงกุญแจห่วงกุญแจแบบนี้นะคะ มานะคะ แล้วก็ จับปลายทั้งสองด้านให้เท่ากันนะคะ ยังไม่ต้องปิดงานนะคะ ให้เหลือปลายไหมไว้อย่างนี้ก่อนนะ จับปลายสองด้านให้เท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ มัดเข้ากับห่วงนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ตัดปลายไหมตรงนี้ยาวหน่อยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ปลายอีกด้านหนึ่งสั้น อีกปลายอีกด้านหนึ่งก็ยาวทิ้งไว้ประมาณ 30 ถึง 50 เซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นนำปลายด้านสั้นนะคะ มาร้อยเข้ากับเข็มเย็บของเรานะคะ แบบนี้ แล้วก็ร้อยเข้าไปกับเจ้า Keycover ของเรานะคะ แบบนี้นะ ให้ทะลุมาตรงรูตรงกลางที่เราเว้นไว้แบบนี้นะคะ ดึงให้โซ่ออกมาแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยกับปลายด้านยาวนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปร้อยเข้าไป เข้ากับ Keycover ของเราเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นห่วงกุญแจแบบนี้นะ เวลาดึงออกมา อีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะ ให้เพื่อนๆหาลูกปัดนะคะ ก็สีอาจจะแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แต่ใจแนะนำให้ใช้สีฟ้าเดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วก็มีหลายสีให้เป็นลูกปัดที่แบบว่ามีลักษณะ คือเราสามารถร้อยได้4เส้นเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ เข็มของเรานะคะ เข็มแบบนี้นะคะ ก็ได้ประมาณ4เส้น ร้อยเข้าไปในนี้ ได้ก็คือ แต่หมายถึงว่าเราสามารถ ยัด โซ่ทั้งสองโซ่นี้นะคะ เข้าไป ในห่วงได้นะคะ ใหญ่ประมาณความกว้างน่าจะประมาณครึ่งเซนติเมตรถึง1เซนติเมตรนะคะ ลองหาดู จริงๆแล้วมันมีลูกปัดหลายแบบ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่แบบนี้เหมาะกับทำ Key Cover Flat เป็น Flash Drive Cover อันเล็กๆมากกว่า เพราะว่ารูมันค่อนข้างจะเล็กนะคะ ใครเคยเอามาทำเป็นของคิตตี้นะคะ ก็เหมาะดี แต่ว่าโดราเอม่อนไม่ค่อยเหมาะกับ ดอกไม้เท่าไหร่ หรืออาจจะเป็น แบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ ก็ดูลักษณะรูให้เหมาะสมนะคะ แต่ของทรายขอเลือกใช้เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ เป็นสีขาวก็ได้ หรือสีฟ้าดี เอาสีฟ้าแล้วกันเนาะ แบบนี้นะคะ เป็นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาร้อยเข้ากับโซ่2โซ่เมื่อกี้นี้ด้วยกันเนาะ แบบนี้นะคะ ค่ะ พอได้แล้วนะคะ ได้แบบนี้2ห่วง อยู่กับโดราเอม่อนแบบนี้แล้วนะคะ ให้นำด้านสั้นนะคะ ร้อยเข้ากับเข็มนะคะ แล้วร้อยใส่เข้าไปในลูกปัดของเราก่อนนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ตามด้วยด้านยาวนะคะ แล้วก็ตามด้วยด้านยาวเหมือนกันนะคะ ค่ะ ด้านยาวก็นำไปร้อยเข้าไปกับ ลูกปัดเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะ ดึงนิดนึงนะคะ เพราะถ้าเกิดรูเล็กนะคะ อย่างที่ทรายบอกไปว่าตรงนี้มันจะเข้าไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรูที่แบบพอดีมันก็จะเนี่ยค่ะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ก็ร้อยลงมาแบบนี้นะคะ นี่ เกือบเสร็จแล้วนะคะ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ทำปิด ห่วงตรงนี้กันนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว สู้ๆ ค่ะวิธีเก็บ ปลายด้านบนของทั้งสองด้านเข้าด้วยกันนะคะ ให้นำด้านยาวที่เราเหลือไว้ประมาณ 30-50 เซนติเมตรนะคะ มาต่อเข้ากับปลายด้านสั้นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ปลายด้านสั้นก็ให้เราทิ้งไว้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เข็ม แทงลงไปในรูสุดท้ายนะคะ ของปลายด้านยาวนะคะ แล้วก็ ปลายด้านสั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักนะคะ รวบ ทั้งสอง ให้อยู่ ให้ติดชิดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มถักตามแพทเทิร์นเลยนะคะ อันดับแรกถัก1โซ่นะคะ แบบนี้ นะคะ 2โซ่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มถัก F นะคะ เราจะถัก ในส่วนนี้นะคะ ลง ตรงกลางระหว่างปลายโซ่ทั้งสองด้านแค่นั้นนะคะ ก็ถักตามแพทเทิร์นไปเลยนี่นะคะ ถักตรงปลายรูลงรูในหลักเดียวกันนะคะ ได้ทั้งหมด 3F แล้วนะคะ แล้วก็ ปิดด้วย C นะคะ แบบนี้นะคะ ตัด ปลายไหม ทิ้งนะคะ แบบนี้ ค่ะ เราก็จะเหลือปลายไหม2ด้านแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะใช้ เจ้าเข็ม ตัวนี้ของเรานะคะ เก็บ ปลายไหมทั้งสองด้านนะคะ เพื่อไม่ให้มันหลุดเนาะ ค่ะ วิธีการเก็บปลายไหมนะคะ ก็ใช้เข็มเหมือนที่ใจบอกไว้นะคะ เหมือนเดิมเลย เย็บเข้าไปในรูนะคะ พยายามให้ ไหมนะคะ ไปในทางเดียวกันนะ เย็บแน่นๆหน่อยนะคะ ดึงให้มันแน่นๆนิดนึง เพราะว่ากันหลุด นะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เย็บเหมือนลักษณะการเนานะคะ แต่ว่าเราเนาไปในแนวโซ่ ที่เป็นแนวขอบอยู่แล้วนะคะ ตอนช่วงที่เรา ต้องการจะเก็บไหมปลายไหมสุดท้ายนะคะ ก็ นำ ดึงดันเข้าไปในลักษณะโซ่แบบนี้นะคะ มันจะทำให้แน่นแล้วก็ดึง เก็บปลายไหมได้เลย ทำแบบนี้เหมือนกันทั้งปลายทั้งสองด้านนะคะ พอเก็บปลายไหมทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตัดส่วนที่เหลือทิ้งไปนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ปม สำหรับยึดปลายไหมทั้งสอง ข้างเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ คีย์โคฟเวอร์โดราเอม่อนของเรานะคะ นี่ออกมาเป็นแบบนี้ น่ารักบ้างไหมเอ่ย หมุนตัวโชว์สักหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้สามารถรูดได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีเราก็ต้อง รูดไอ้ตรงนี้ให้มันออกมาแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้มันก็ลูกปัดตัวนี้มันก็จะช่วยยึด แบบนี้นะคะ นี่ พอเราดึงขึ้นไปนะคะ แล้วก็รูดอันนี้ มาปิดไว้อย่างนี้นะคะ มันก็จะยึดไม่ให้หลุดได้ง่ายนะคะ แล้วก็ ใส่กุญแจของเรานะคะ เข้าไป ในห่วงแบบนี้ นะคะ นิดนึง นี่เรียบร้อยนะคะ เก็บ กุญแจเข้าไปข้างในนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เรียบร้อย แต่อาจจะทำสั้นไปนิดนึง นะคะ ก็อาจจะเพิ่มตรงนี้มาเป็นประมาณสัก 12 หรือ 13 แถวนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเนาะ นี่นะคะ ถ้าว่ามันยาวแล้วก็ใช้กุญแจของเราเป็นมาตรฐานวัดแล้วเราก็เพิ่มแถวตรงส่วนที่ ตั้งแต่แถวที่ 3 ไปนะคะ เราสามารถเพิ่มได้ เพราะในแพทเทิร์นเนี่ยไซระบุไว้ว่าแถวที่ 3 ถึงแถวที่ 10 เนาะ เพื่อนๆก็อาจจะเป็นแถวที่ 3 ถึง 15 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่แบบอย่างตัวนี้นะคะ อย่างตัวนี้ อันนี้เป็นอันเก่าของไซ ไซทำไว้ยังไม่เสร็จดี แต่ว่าก็ใช้มาเป็นปีแล้วนะ ทนมากๆเลย อันนี้ก็จะยาวนิดนึงอะนะคะ นี่นะคะดู แต่อันนี้มันจะเก็บพวงกุญแจได้ เนี่ยค่ะ เก็บได้มิดเลยนะคะ นี่นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ก็เหมือนกันใช้แต่ว่าอันนี้ใช้ลูกปัดสีเหลืองนะคะ เพราะว่ามินเนี่ยนเนาะก็ต้องสีเหลืองแบบนี้นะคะ นี่โดราเอม่อนก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หลักสูตรแรกของเรานะคะ Keycover Doraemon นะคะ เพื่อนๆลองทำดูเสร็จแล้วก็นำผลงานมาให้ทรายชื่นชมบ้างนะคะ เพราะว่าทรายก็จะได้รู้ว่าโอเค ตอนนี้เพื่อนๆทำไปถึงไหนกันแล้วนะคะ มันได้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีทรายอาจจะสอนไม่รู้เรื่อง ก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ นี่เสร็จแล้ว น่ารักไหม ก็ภูมิใจกันไปนะคะ ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่ารักงานถักโครเชต์เวลาผลงานเราเสร็จมานะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามันแบบ ภูมิใจเนาะ เห็นไหม ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก ก็ไว้เดี๋ยวมาดูว่า ต่อไปเราจะไปเรียนอะไรกัน อาจจะเป็นขยับมาเป็นตุ๊กตาก็ได้เนาะ ตุ๊กตาง่ายๆ ตุ๊กตาหมีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้บ๊ายบายแล้วนะคะ พี่มอนก็บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะคะ ดูว่าเราจะมาถักอะไรกันต่อ บ๊ายบาย